2.0 รุ่น G ก็มีครับ Camry ตัว Minor Change ก็มี Accord G9 Minor Change มีเหมือนกันนะครับ 2.0 รุ่น G สีบรอนซ์ก็มีนะฮะหรือไม่ว่าจะเป็นตัว 2.5 Hybrid ผมก็มีนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาอัปเดตกันหน่อยนะฮะสัก 4 5 6 คัน ว่าคันไหนอะไรยังไงราคาเท่าไหร่บ้างเผื่อจะถูกใจพี่ๆนะฮะใครที่กำลังมองหา Camry อยู่นะครับมาดูคลิปนี้เลยเดี๋ยวผมสรุปสั้นๆให้ฟังนะครับประมาณสัก 5-6 คันนะฮะฝากไปดูในคลิปเต็มด้วยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮ่องเต้ Camry นะครับพี่ๆวันนี้อยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะฮะแล้วก็เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสาขา 1 กรุงเทพมีนบุรีซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวผมพาพี่ๆมาอัปเดตสต็อกที่สาขา 1 กันหน่อยแล้วกันนะฮะว่าตอนนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Camry Accord แล้วก็รวมไปถึง Civic Altis ด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับว่ามีรถคันไหนบ้างที่พร้อมขายนะครับแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตเรื่อง Camry ให้พี่ทราบด้วยนิดนึงนะครับตอนนี้มีเข้ามาค่อนข้างเยอะตรงนี้เนี่ยน่าจะมีจอดอยู่สักประมาณ 4-5 คันได้นะครับแต่ในส่วนของในสต็อกหรือว่าสาขา 2 เนี่ย มีจอดอีกเพียบเลยนะฮะน่าจะร่วมๆ10 กว่าคันได้สำหรับตัว New Camry ก็เดี๋ยววันนี้มา อัปเดตกันแบบคร่าวๆเผื่อมีคันไหน เข้าตานะฮะพี่ๆก็สามารถติดต่อมาหาผมได้ที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้ผมแปะเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับหรือว่าจะเป็นการ add ไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวขออัปเดตเรื่องเกี่ยวกับรายละเอียดดอกเบี้ยจากไฟแนนซ์หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้ TTB นะครับธนชาติของเราเองนะฮะดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มต้นที่ 2.79 นะครับ 2.79 ตลอดสัญญานะครับใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วก็อาชีพที่เป็นในกลุ่มของพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าพี่ๆสะดวกเดินทางมาที่บริษัทผมนะตรงนี้อนุมัติไวให้ได้ภายใน 3 ชั่วโมงนะครับแล้วก็รับเรทดอกเบี้ยพิเศษตามที่ผมแจ้งไปได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยเอาเริ่มจากตัว Camry ที่จอดอยู่ด้านหน้าตรงนี้ก่อนละกันนะฮะไฮบริดตอนนี้นี่มีเข้ามาทยอยมาเรื่อยๆนะครับใครมองหาไฮบริดอยู่ก็ติดต่อเข้ามาได้แต่ว่าตอนนี้จะเหลือเป็นสีดำ นะครับสีขาวเพิ่งขายไปตอนนี้มีสีดำ2คันมีเป็นตัว ไฮบริดธรรมดานะครับ 2.5 ไฮบริดธรรมดากับอีกคันหนึ่งเป็นตัว 2.5 ไฮบริดพรีเมียมนะครับก็ แตกต่างกันไม่มากนะครับในเรื่องของ body ด้านนอกเนี่ยเหมือนกันเลยจะต่างกันที่โลโก้ด้านหน้าแค่นั้นเองนะครับส่วนฟังก์ชันภายในก็มีต่างกันบ้างพอสมควรนะฮะในเรื่องของออปชัน สำหรับคันนี้เนี่ยก็เป็น 2.5 ไฮบริด นะครับ 2.5 ไฮบริดปี 2020 เลขไมล์เนี่ย 140,000 โลราคา 879,000 คันนี้เนี่ยฟรีดาวน์จัดเต็มก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก 15,000 นะครับฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อนอยู่ประมาณสัก 15,000 สวยๆเลยนะครับสำหรับ 2.5 ไฮบริด แอบให้ดูด้านในนิดหนึ่งนะครับไมล์ 140,000นะฮะภายในเนี่ยเราปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วรถพร้อมขายเลยนะครับสะอาดสะอ้านแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยไม่ปริไม่แตะไม่ขาดนะครับอ่ะให้ดูกันหน่อยสำหรับ 2.5 ไฮบริดเนี่ย ที่ขาดไปจากตัวพรีเมียมนะฮะเบาะแอร์เบาะเย็นไม่มีมาให้ถ้าเป็นตัวไฮบริดที่เป็นพรีเมียมจะมีเบาะเย็นตรงนี้มาให้นะครับภาพรวมที่เหลือค่อนข้างใกล้เคียงกัน นะครับค่อนข้างใกล้เคียงกันแล้วก็มาดูกันต่อในส่วนของด้านหลังนะครับ ตัวที่พักแขนตัวนี้เนี่ย แต่ยังไม่ใช่ touch pad มีแค่ช่องใส่แก้วธรรมดานะครับถ้าเกิดว่าเป็นตัว 2.5 ไฮบริดพรีเมียมเนี่ยตรงนี้จะเป็น touch pad ก็จะสามารถปรับอุณหภูมิแอร์หลังได้เบาะผู้โดยสารตอนหลังตัวนี้จะเป็นไฟฟ้านะครับจะปรับเลื่อนลงได้แต่ว่าอันนี้เป็น 2.5 ไฮบริดก็จะไม่มีฟังก์ชันตรงนี้นะครับแตกต่างกันประมาณนี้นะครับภาพรวมก็ราคาต่างกันอยู่ประมาณสัก100,000ได้นะครับต่างกันอยู่ประมาณสัก100,000ได้ก็พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้สำหรับไฮบริดก็เป็นรถทางเลือกนะช่วงนี้ก็คนมองหากันเยอะนะครับเบนซินผสมไฟฟ้าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะครับอ่ะถัดมาเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันสักนิดนึงเอาเป็นตัวโฉมก่อนกันบ้างนะครับเป็นโฉมก่อนกันบ้างคันนี้ก็เป็นสีพิเศษด้วยเป็นสี navy blue นะครับเป็นสี navy blue Camry 2.0 รุ่น G นะครับปี 16 ไมล์ 150,000 ราคาเนี่ย499นะฮะราคาไม่ถึง 500,000 ละสำหรับ Camry ก็ราคาใกล้เคียงกับตัว New Altis เลยพี่ๆลองตัดสินใจกันดูนะครับแต่ว่า Altis ก็จะได้เป็นปี 19 เนาะสำหรับ Camry ก็ในราคาเท่ากันจะได้ปี 16 นะครับคันนี้ภายในยังไม่ใช่เบาะส้ม นะฮะภายในยังเป็นเบาะสีครีมอยู่ให้ดูนิดนึง ก็ถ้าให้พูดถึงในราคา 499,000 เนี่ย ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะฮะพี่ๆฟังก์ชันให้มาเยอะกว่า Altis แน่นอนนะครับในราคาที่เท่ากันแล้วก็ภายในเนี่ยกว้างขวาง นะครับ499,000 ก็ผ่อนอยู่สักประมาณ 8,000 นะฮะผ่อนสักประมาณ 8,000 ประมาณนี้แอร์หลังอะไรต่างๆมีมาให้เรียบร้อย cruise control นะครับมีมาให้เรียบร้อยแล้วมาดูบั้นท้ายกันหน่อยนะครับไฟท้ายก็เป็นตัว minor change เรียบร้อยแล้วเครื่องยนต์ D4S ทะเบียน525ด้วยนะฮะ สีสวยสีหายากทะเบียนก็สวยอีกนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เดี๋ยวเรามาดูตัวถัดไปกันบ้างนะครับเป็นตัว New Camry 2.0 รุ่น G ดีกว่านะครับ 2.0 รุ่น G ดีกว่า ค่อนข้างหลายคันนะฮะ มาดูกันหน่อย สำหรับตัว 2.0 รุ่น G นะฮะก็จะประหยัดกว่าตัวไฮบริดไปสักประมาณ100,000ได้ นะครับใครที่ยังกลัวอยู่นะฮะเรื่องของแบตเตอรี่เรื่องของไฮบริดก็มาเล่นตัวเบนซินได้นะครับเบนซินเต็มระบบคันนี้ก็ราคาเท่าไหร่มาดูกันหน่อยนะฮะทะเบียนสวยด้วยนะ2600 2.0 รุ่น G นะครับ 729,000 ปี 19 ไมล์ 130,000 720,000นะครับก็ฟรีดาวจัดเต็มผ่อนอยู่ประมาณสัก 13,000นะฮะได้ 2.0 รุ่น G นะตัวโฉมหน้าปัจจุบันไปใช้งานเดี๋ยวพาไปดูภายในกันหน่อยดีกว่าต่างยังไงกับตัว Camry บ้างเมื่อกี้ Camry เราเห็นแล้วเนาะจะเป็นลายไม้สีขาวใช่ไหมครับ สำหรับตัวเบนซินก็จะเป็นลายไม้เลยเป็นสีไม้เลยนะฮะตัดด้วยสีดำ piano black แบบนี้ ด้านในก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะฮะแล้วก็จะหายไปในส่วนของฟังก์ชันที่เป็น EV Mode Sport Mode อะไรต่างๆ ตรงนี้จะหายไปนะครับที่เหลือภาพรวมภายในค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยนะครับเบาะหนัง สีดำตัดด้วยสีน้ำตาล เหมือนกับตัวไฮบริดเลยนะครับ ภายในไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ ผ่อน 13,000สำหรับ New Camry ผมมีหลายคันนะ มีหลายคันสำหรับ New Camry ยังไงพี่ๆติดต่อเข้ามาก่อนได้นะครับ จะหาไมล์หลักหมื่น หรือว่าไมล์แสนต้น ผมมีแทบจะทุก range เลยนะครับ อย่างคันนี้ก็เหมือนกันเลยราคาเท่ากันเลขไมล์ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ ถ้ามาอยู่ไม่ไกลเข้ามาเลือกได้นะครับ ถูกโฉลกกับคันไหน อย่างคันนี้เนี่ยผมแนะนำเลยทะเบียน 2600 นะครับ ถ้าพี่ๆเลือกเป็นคันนี้ทะเบียนก็จะเป็น 8704 นะครับ อ่ะ ไหนๆก็มาตรงนี้แล้ว เดี๋ยวขอแวะนิดนึงมาดู Accord กันบ้างดีกว่า Accord G9 Minor Change นะครับAccord G9 Minor Change เป็นอีกทางเลือกแล้วกันสำหรับในงบประมาณสัก 500,000 ถึง 700,000 นะครับเรามาดูกัน นะครับ ก็จะได้เปรียบเทียบกันไปเลยนะฮะผมไม่แน่ใจคันนี้ติดจองหรือยังนะ 659,000 นะฮะปี 18 ไมล์100,000 2.4 EL ด้วยคันนี้เครื่อง K24 นะครับ เครื่อง K24 2.4 EL ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เครื่อง 2004 น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าวิ่งในเมืองเนี่ยผมว่า 10 กิโลลิตร 11 กิโลลิตรก็เก่งแล้วนะฮะก็แต่ว่าได้ในเรื่องของภาพลักษณ์เนาะสำหรับ Honda Accord นะครับ ได้ในเรื่องของภาพลักษณ์แล้วก็ถ้าเทียบกับ Camry เนี่ยออปชันฟังก์ชันเขาน่าจะให้มาเยอะกว่านะ แล้วก็ราคาจะค่อนข้างแข็งกว่านิดนึงนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED ไฟ Daytime Running Light มีมาเรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างเป็น LED หมด ไฟต่ำไฟสูง ไฟเลี้ยวนะครับ รวมไปถึงไฟตัดหมอกคู่ล่างด้วย เป็นสปอตไลท์แบบ LED นะครับ แล้วก็ตัว 2.4 EL เนี่ย น่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วมั้งนะครับ มี LaneWatch มาให้นะครับ LaneWatch เขามีมาให้แบบนี้ มือเปิดประตูก็เป็นโครเมียมนะครับ มีปุ่ม Smart Entry อะไรต่างๆ มาให้หมดแล้วนะครับ ภายใน ถ้าพูดถึง space ด้านในนะครับผมว่าใกล้เคียงกับ Camry นะครับไม่ค่อยต่างกันจะต่างกันที่การตกแต่งดีไซน์แค่นั้นเอง แล้วแต่ว่าถูกจริตกับใครนะครับ สำหรับ Honda Accord ก็น่าใช้เหมือนกันนะฮะก็ลองตัดสินใจดูนะครับปี 18 650,000นะครับปี 18 650,000แต่ถ้าพี่ๆมาเล่น Camry ประหยัดไป100,000ได้นะครับในปีใกล้ๆกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้ปี 18 Camry ผมน่าจะหมดนะ น่าจะหมด มีคันนี้ปี 16 อีกคันหนึ่ง559นะครับ 2.0 รุ่น G ไมล์70,000อ่ะอย่างคันเมื่อกี้ผมพาพี่ไปดูนะ ตัวสี navy blue ใช่ไหมคันนั้นไมล์แสนกลางๆ ใช่ไหมฮะ คันนั้นก็ 499 แต่คันนี้เนี่ยไมล์70,000 559นะใครซีเรียสเรื่องเลขไมล์แต่อยากได้ Camry ตัวโฉม minor change ไปใช้ก็มีให้เลือกเหมือนกันไมล์70,000นะครับอ่ะถัดมาดูสุดหล่อกันบ้างดีกว่า สีขาวหล่อมากเลยนะฮะแล้วแต่ความชอบส่วนตัวแต่ส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่า Camry พอเป็นสีขาวเนี่ยสวยมากนะครับเป็นสีขาวมุกสวยมาก มาดูราคาอะไรกันหน่อยดีกว่า คันนี้ปี 19 นะ ปี 19 2.0 นะครับ 2.0 G 759 นะครับ ไมล์140,000ก็เท่ากับคันสีบรอนซ์นู้นเลย ไมล์ใกล้ๆกันแต่ว่าราคาเนี่ยก็ใกล้กันเหมือนกันนะบวกประมาณ10,000สำหรับสีขาว ภายในเหมือนกันเลยนะครับเดี๋ยวแอบเปิดภายในให้ดูนิดนึงดีกว่า มา ภายในก็น่าสนใจ Camry ผมมีเยอะมากตอนนี้เข้ามาเยอะมากนะฮะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะมีโอกาสเดี๋ยวผมจะเอามาจอดเรียงกันเลยทั้งหมดที่มีนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำรีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันเลยว่ามีคันไหนน่าสนใจบ้างนะฮะถ้าเกิดยังไงพี่ๆสนใจคอมเมนต์ไว้ด้านล่างหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวเอา Camry มาเรียงกันเลยหน้า10กว่าคันได้นะครับ759เนาะ759อ่ะ มา คันนี้510นะครับเป็น New Altis 1.6 รุ่น G นะครับ510,000 ไมล์120,000 บอดี้สีขาว ประมาณนี้ สวยงามน่าใช้อย่างที่ผมแจ้งไปนะว่าราคา rate นี้ถ้าเกิดพี่ๆไม่ได้ซีเรียสเรื่องปีนะครับก็สามารถเล่น Camry ได้นะฮะที่เป็นตัว Navy Blue คันนู้นนะครับ499ถูกกว่าคันนี้ด้วยนะฮะถูกกว่า 20,000 นะครับเลขไมล์ใกล้เคียงกันได้ Camry ไปใช้งานถ้าไม่ได้ติดซีเรียสเรื่องปีนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันออปชันผมมองว่า Camry ก็น่าสนใจกว่านะครับ มา ภายใน สำหรับ New Altis นะครับช่วงล่าง เป็นแบบใหม่แล้วนะครับช่วงล่าง TNCA นะฮะช่วงล่างอิสระพวงมาลัยไฟฟ้าใครที่ใช้งาน Altis ตัวก่อนๆอยู่ผมรับรองเลยว่าถ้าได้มาขับตัวโฉม New เนี่ย คนละเรื่องนะฮะคนละ feel เลยนะครับ ความรู้สึกของพี่ๆกับ Altis จะเปลี่ยนไปถ้าได้มาขับ New Altis นะครับ ภายในก็จะเป็น two-tone นะครับสีขาวตัดด้วยสีเทาแบบนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วกันตอนแรกเกริ่นไว้ว่าจะพาดู Civic ด้วยแล้วก็ Altis เพียบเลยนะฮะแต่ว่าคิดว่าประมาณนี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกรอบนึงเดี๋ยวผมจะหาเวลาเอา Camry ทั้งหมดที่มีเนี่ยเดี๋ยวมาจอดเรียงแล้วก็เดี๋ยวมาทำรีวิวให้พี่ดูดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แต่ละคันก็ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะที่ผมพามาดูทั้งหมดตรงนี้นะฮะก็เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่10,000เดียวนะฮะสำหรับตัว Altis ยาวจนไปถึงตัวรุ่นพี่เลยไฮบริดผ่อนประมาณ 15,000 ฟรีดาวน์ได้นะครับใครที่สนใจหรือมีรายได้อยู่ตั้งแต่ 20,000 ถึง 30,000 ติดต่อเข้ามาหาผมเต้ที่เบอร์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมให้คำแนะนำนะครับอยากได้ประมาณไหนรายได้เท่าไหร่โทรมาคุยกันก่อนได้หรือใครที่สนใจซื้อสดโทรมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเต้ประโยชน์ขอตัวลาไปก่อนนะฮะพี่ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ